สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ กับบรรยากาศเที่ยงๆนะคะ เสร็จภารกิจยามเช้านะคะ ไปทุ่งนามานะคะ แล้วก็ไปหาเกี่ยวหญ้าขนมาให้งัวนะ ส่วนแพะนี่ตอนเช้าก็คือส้มกะปล่อยแปลงลูซี่ด้านหลังแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงจักหน่อยก่อนนะคะ กะสิปล่อยแพะเดินเล่นตามคันคลองนะคะ ขุมทองก็ไม่ยอมกินหญ้ากับคุณแม่นะคะ มากินกับพี่นะคะ กินก็จะออมทรัพย์นะคะ ยังบ่ทันได้พอเดือนนะคะ แต่ว่าหัดกินหญ้าแล้วนะคะ กับเจ้าขุมทองนะคะ ได้ไหม ฮะ ชาโรเล่นะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ คนหนึ่งกะจะ 2 ปีนะคะ อีกตัวหนึ่งกะกำลัง 4 เดือนนะคะ ที่เห็นมื้อนี้กะหญ้าขนนะคะ หญ้าขนตามธรรมชาตินะคะ แต่ว่าเกิดอยู่ในแปลงหญ้าน้องส้มนะคะ บ่แม่นหญ้าขนอยู่ไสนะคะ ไปตัดอยู่แปลงหญ้าน้องส้มนะคะ ช่วงนี้ก็ยากแน่เนาะ หลายๆท่านนะคะ สำหรับหลายๆท่านที่บ่มีแปลงหญ้านะ เป็นของเจ้าของนะคะ ซับกินดีๆ เอ็งรู้ไหมว่าแม่ใช้เคียวเกี่ยวนะเว้ย กว่าจะได้มาให้เอ็งนะมึง กินสุรุ่ยสุร่ายจังเลย จ่มก็บ่ได้ จ่มก็ย่างหนีนะ แหล่งอาหารสัตว์นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ หน้าแล้งจั่งซี้พร้อม หลายๆหม่องก็ช็อตนะคะ ช็อตในเรื่องของอาหารนะคะ บ่ว่างัวบ่ว่าแพะนะคะ ตอนนี้ก็เครือข่ายแพะก็ถามส้มเข้ามา พี่ส้มมีหญ้าสับบ่นะคะ หญ้าสับของเครือข่ายส้มก็อีกเดือนหนึ่งนะคะ ถึงสิสามารถสับให้เกษตรกรได้นะคะ ตอนนี้มันยังไม่พร้อมที่จะสับให้นะ เพราะว่าขอให้อีกใหญ่อีกจักหน่อยก่อนนะคะ ต้นยังน้อยๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็หากินตามทุ่งนาไปก่อนนะคะ <laughs> ว่างหั้นนี่น้องส้มก็เอาโซลาร์เซลล์นะคะ น้ำโซลาร์เซลล์เปิดใส่แปลงหญ้าขนนะคะ อยู่ทุ่งนานะคะ เดี๋ยวเปิดใส่เสร็จสิเอาปุ๋ยยูเรียไปหว่านนะ <laughs> เร่งก่อนนะคะ เร่งเร่งนะ หว่านจักหน่อยๆ พอให้มันขึ้นไวๆนะคะ ไปเดี๋ยวน้องสมไป กินข้าวเที่ยงก่อนค่ะ เที่ยงจะเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ หิวข้าวมากเลยนะคะ หิวหิวต้องหิวนะคะ บังคับตัวเองให้หิวข้าวมากเลย เพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเราต้องมาเคลียร์แพะต่อนะคะ เคลียร์แพะต่อ ต้อง กำลังคิดอยู่สิพาไปย่างเล่นหม้องใดดีนะคะ แล้วก็น้องแชมป์ก็ปิดเทอมด้วย เอ้ยหยุดเรียนด้วยนะคะ ไปละนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้ว